พวกเจ้าก่อกรรมทำเข็ญ ยั่วยุคุกคามทำร้ายผู้อื่นรวมทั้งผู้บริสุทธิ์โดยปราศจากมนุษยธรรม เพียงเพื่อรักษาอำนาจของพวกเจ้าเอง แต่กลับตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเล่นบทเหยื่อร้องแรกแหกกระเชอ กูก้องร้องเปล่าด้วยข่าวมดเท็จว่าตนเองเป็นผู้ถูกรังแกทั้งที่พวกเจ้าเป็นผู้เริ่มระรานเองทั้งนั้น ทั้งยังกุข่าวปลอมจับแพะมาชนแกะแต่ปราศจากความจริงมาใช้หลอกลวงมอมเมาผู้ที่เขลาเบาปัญญาหน้ามืดตามัวไม่รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของพวกเจ้าให้ลุ่มหลงอยู่ในคำลวงเพียงเพื่อผลประโยชน์ของพวกเจ้าเอง ช่างเป็นการกระทำที่หน้าด้านไร้ยางอายสิ้นดี หารู้ไหมว่าหลักฐานนั้นเป็นที่ประจักษ์อยู่ตามตาซึ่งผู้ที่มีปัญญานั้นสามารถรับรู้ความจริงได้อย่างแจ่มแจ้งและได้แต่สมเพชสะอิดสะเอียนรังเกียจในการกระทำของพวกเจ้า ความผิดของพวกเจ้านั้นมหันต์นักและพวกเจ้ามิอาจหลีกเลี่ยงบาปกรรมที่พวกเจ้าได้กระทำเอาไว้ได้ เจ้าหน้าที่ครับเครื่องสยมเกยหัวสุนัข ประหาร กะหล่ำดอกให้เสียงภาษาไทย